สวัสดีครับ พี่คาเรนเองนะครับ จากช่อง Makeup Together ครับสำหรับวันนี้ไม่ได้ขับรถเองนะครับ เพราะว่าที่ทำงานไม่มีที่จอดรถนะครับ วันนี้เนี่ยพี่คาเรนจะไปทำงานภาพนิ่งนะครับ ก็ เป็นคอนโดนะครับ เป็นบิลบอร์ดแปะที่คอนโดนะครับ คอนโดกำลังสร้างนะฮะ และที่สำคัญคือเป็นคอนโดที่ราคาแพงมากนะฮะ เพราะอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลลาดพร้าวเลยนะครับ เพิ่งได้แย่มา อันนี้คือโหดที่สุดอะ ตาไหลเลยว่ะ โอ้ย อันนี้ก็เป็นคอนโดที่กำลังสร้างนะครับ ก็คงอีกไม่นานถึงก็จะสร้างเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าการสร้างคอนโดอะไรเงี้ยสมัยนี้คือเร็วมากๆนะครับ อันนี้คือชื่อของคอนโดนะครับ วันนี้ก็จะเป็น ภาพนิ่งนะฮะ ก็จะมีนางแบบ มาขึ้นบิลบอร์ดให้กับคอนโดแห่งนี้นะครับ นี่คือสร้างเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือภายในนะฮะ ห้องโถงรับรองนะครับ ครับ ก็จะบอก ทุกๆคนนะครับว่า เสร็จจากงานนี้นะฮะ พี่เรนก็จะไปต่ออีกงานหนึ่งทันทีเลยนะครับ อันนี้น่าจะเสร็จดึก อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้านะครับ เป็นบะหมี่แห้งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องประชุมนะครับ ก็จะมีเป็นห้องตัวอย่างก็มีนะครับ แต่เมื่อสักครู่นี้เป็นห้องที่ใช้สำหรับแต่งหน้าทำผมนะครับ ก็จะมี ของประดับตกแต่ง พอสมควรนะฮะ ส่วนด้านล่างนี้นะฮะ เขาก็กำลังพี่ๆทีมช่างไฟนะครับ ทีมฉากเขาก็กำลัง set up กล้องเพื่อที่จะถ่ายกันนะครับ ตอนเช้าอย่างนี้นะฮะ คือเช้ามากนะฮะ พี่เคเลนก็เลย เดินออกไปที่ 7-Eleven นะฮะ เพื่อไปซื้อกระดาษทิชชู่นะฮะ แล้วก็ อุ๊ย ข้าวแกงร้านนี้น่ากิน ครับ แต่ว่า เพิ่งกินข้าวไปเมื่อกี้นะฮะ ก็เราก็จะไปซื้อกระดาษทิชชู่ แล้วก็ซื้อกาแฟด้วย ซื้อน้ำด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ ที่ 7-Eleven จากจุดที่เป็นคอนโดมาที่เซเว่นเนี่ย ก็เดินประมาณแบบ1หอบอะฮะ ก็จะถึงนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็กำลังจะเดินกลับไปที่คอนโดนะครับ เพื่อที่จะไปแต่งหน้านางแบบนะฮะ อันนี้คือแต่งหน้านางแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับนางแบบเนี่ยนะฮะ ก็ยังเด็กอยู่เลยครับ อายุยังไม่ถึง 20 นะฮะ ชีเป็นคนรัสเซียนะครับ แต่ชื่อน่ะจำไม่ได้จริงๆ เพราะว่าชื่อรัสเซียแล้วเราค่อนข้างจะจำยากนะฮะ อันนี้ก็เป็นขนมนะครับที่น้องทีมสไตลิสต์นะฮะเขาเป็นคนทำนะฮะแล้วเขาก็เอามาฝากให้กองถ่ายรับทานนะครับ อร่อยทีเดียวนะครับ ช่างผมก็ชื่อ แม่จอนนะครับ ส่วนอันนี้เดินมาเจอพอดีนะครับ น่ากินเชียว แต่ว่าเขาเอาไว้ให้ลูกค้านะครับ อดนะฮะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็คือว่าเมื่อกี้เนี่ยไป touch up นางแบบใช่ไหมครับ แล้วเราก็ทำตัวเนี้ยหล่นลงไปในน้ำ สักพักหนึ่งนางก็ลอยออกไปไกล แล้วสักพักหนึ่งนางก็วนกลับมานะฮะ เราก็ไปหยิบนะครับ ช่วงบ่ายเราก็จะมีผลไม้แบบนี้นะฮะ มาเสิร์ฟให้กับทุกๆคนนะครับ เป็นผลไม้รวมครับ ครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ ก็เสร็จงานแล้วล่ะนะครับ พี่คเลนก็เลยเรียกรถแท็กซี่มานะครับ คราวนี้ก็ได้เป็นรถ Mazda 3 นะฮะ คนขับหล่อเชียวนะครับ ชวนคุยตลอดทางเลยนะครับ ไม่อยากจะคิดอะไรมาก แต่ว่าก็แอบคิดนิดนึงนะฮะ หล่อทีเดียวนะ
The next morning.
ครับ ก็อาบน้ำไปเอารถแล้วก็มาทำงานต่อเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานถ่ายโฆษณานะครับ รถช่างแต่งหน้าค่ะ
ต้องของลงไหมพี่
มีจ้ะมีจ้ะ มีครับ มีของลงครับ
จอดนี้ลงก่อนก็ได้ครับ เราข้างล่าง แล้วเดี๋ยวพี่ปุ๊บพี่วนไป มันจะมีทางลงอยู่ใต้อาคารเนี่ย
อ่าฮะ
ขวามือ
อ่าฮะ
อ่าฮะครับผม
นี่ใช่ทางลงหรือเปล่าเนี่ย มันชันอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปถามเขาแป๊บนึงนะฮะ อันนี้ทางลงใช่ไหมครับ โอเค อันนี้คือทางลงจริงๆด้วย แต่ชันมากอะ่ะ ต้องลงไปถามเพื่อความแน่ใจนะครับ เพราะว่ายี่กล้วยทอง โอ้ยตายแล้วตายแล้ว อุ้ยท้องรถขูดแบบ เฮ้ยอะไรเนี่ย ว่าและเชียร์มันต้องมีอะไร ท้องรถขูดดังคลื่นเมื่อกี้เนี่ย ครับก็มาถึงแล้วนะฮะสำหรับสถานที่ถ่ายทำวันนี้นะฮะก็คือออสการ์อพาร์ตเมนต์นะครับก็เป็นสถานที่ที่ ถ่ายหนังหลายๆเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบุปผาราตรีนะครับแล้วก็เรื่องหอแต๋วแตกด้วยนะครับหลายๆเรื่องครับมิวสิกวิดีโอด้วยครับ ครับก็เพิ่งจะแต่งหน้าน้องๆนักแสดงเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็นักแสดงก็จะมีผู้หญิง3เอ้ยขอโทษผู้หญิง1คนแล้วก็ผู้ชาย3คนนะครับตอนนี้ก็กำลังเดินขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้าของออสการ์อพาร์ตเมนต์นะครับก็จะประมาณชั้น8อะไรแบบนี้นะฮะ ครับก็มาถึงชั้นดาดฟ้าแล้วนะครับตอนแรกก็ยังไม่เข้าใจนะฮะว่าทำไมถึงมาถ่ายที่นี่แล้วก็เป็นชั้นดาดฟ้าด้วยนะครับแต่พอขึ้นมาข้างบนแล้วก็อ๋อเข้าใจแล้วเพราะว่าที่นี่เนี่ย location สวยงามทีเดียวนะครับแล้วก็มีตึกสวยๆนะครับรายล้อมเลยนะครับ ข้างๆก็จะเป็นโรงแรมเมอร์เคียวนะครับพี่เลนก็เคยมาแต่งเจ้าสาวที่โรงแรมนี้นะครับ อันนี้ก็กำลังจะเตรียมเข้าฉากนะครับน้องๆนักแสดงก็มาถึงแล้วก็กำลังเซตฉากกันนะครับส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นทีม art นะครับคืองานนี้เป็นงานเกี่ยวกับไก่ทอดนะครับก็เจ้าดังครับ น่าจะ get ว่าคือยี่ห้ออะไรนะฮะก็ทีนี้เนี่ย ทุกคนเขาก็มาเตรียมพร้อมกันด้านนี้แล้วนะครับนั่นคือ ฉากข้างในนะครับ คนนี้ชื่อน้องฟิล์มนะครับเป็น casting นะครับเขาก็จะเขียนชื่อ บนขวดน้ำของแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็คือความสูงของชั้น 8 นะที่ออสการ์อพาร์ตเมนต์นะครับ
อันนี้เขาต้องคืนสีผนังให้เขา
สวัสดีครับตอนนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังนะครับกองถ่ายโฆษณา
เปิดคลิป
โฆษณาอะไรนั้น
เป็นความลับอยู่ฮะ
บอกไม่ได้ นี่
เป็นไก่ทอดใช่ไหม
ไม่ได้
มี ไก่ไหมห้ามเห็นห้ามเห็น
ไก่ทอดสีแดงฮะ
โฆษณา ให้ดูสีเสื้อเอาละกันแล้วเดาเอาว่ามันคืออะไร
ไม่รู้เลย
โป๊ะแตกที่อันเนี้ยนึกออกไหมอันเนี้ยชัดสุด
นี่ก็ชัดเนี่ย
บ้าอันนี้แมคโดนัลด์
อันนี้ยังก้ำกึ่ง นั่งรอนักแสดงเข้าฉากเราก็ได้กลิ่นไก่ทอดแบบเหมือนอยู่ในร้านไก่ทอดชื่อดังเลยนะครับในกล่องนั้นนะฮะคือไก่ทอดแบบ แน่นๆเต็มๆของจริงกินได้นะครับหอมมากอะ ครับพอตกบ่ายนะครับพี่คเลนก็เดินลงมาเข้าห้องน้ำ เป็นรถห้องน้ำนะครับอยู่ข้างล่างครับ ต้องเดินทั้งหมด8ชั้นนะครับ ขึ้นไป ชั้น8คือชั้นดาดฟ้านะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เราเพิ่งจะมาถึง ชั้นที่4นะฮะครึ่งทางละ เหนื่อยอยู่นะ <laughs> เริ่มละ อ่ะสู้ๆเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วครับ เหรอ ใกล้ถึงแล้วเหรอชั้น5เองนะ โอเค เหนื่อยไหมฮะ
ไม่เหนื่อยครับผม KFC สู้เอ้ย อะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรออกมา
ไก่ทอด
ไก่ทอดสู้ตาย
อันนี้
แค่นี้พอ กินได้อะไรได้ไม่จมไม่จมไม่แผ่วเลิศ อะไรอย่างเงี้ยใช่เลยเพลงนี้เลย แล้วกลับ
โอ้แม่บอก
เต้นวอล์กอ่ะแล้วอะไรนะ And category is
จ็อบเด็ด ช่วงบ่ายๆเขาก็จะมีลูกชิ้นมาแจกนักแสดงแจกทีมงานอะไรแบบนี้นะครับ กินน่าอร่อยใช่
อ๋อแป้ง แต่กลิ่นตัวคุณเฉย
มันไม่ตามอ่ะ มันไม่คุยกระเป๋าบนโต๊ะแรงมาก
กลิ่นตัวเหมือนกลิ่นอะเหมือน
กลิ่นตัวฉันแค่นั้นเอง
บ้านอยู่ไหนกันบ้างเนี่ย
บางใหญ่
ตอนที่แบบว่า
บางใหญ่แบบ
ครับก็ใกล้เลิกงานแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังฟัง feedback จาก ลูกค้าอยู่นะฮะมาดูกันว่าเราจะได้กลับบ้านไหม หรือจะได้ถ่ายต่อนะครับ แรปแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะเดี๋ยวก็จะได้กลับบ้านกันแล้ว เป็นไงครับสุดหล่อ
เสร็จแล้วครับแสงยังไม่มืด ยังถัดยังรอดอยู่ นี่
เขาเล่นเก่ง
ถ่ายอะไรมา ถ่ายอะไรมา
นะคะ เดี๋ยวพี่เขา
เก่งเนาะเสร็จไวมาก
ตัดขา
อย่าเพิ่งตัดลูก
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนูให้เอาไปเลย
นี่คือไก่ทอดของจริงนะครับที่เขาเอาไว้ใช้ถ่ายกันนะครับ
แรงปะ ตบผู้ชายได้แบบฉันไม่ได้ตรงรูปด้วยเรื่องจริง ฉันไม่ตรงรูปนะ
อันนี้ก็เป็นแสงยามเย็นของกรุงเทพมหานครนะครับ แต่จริงๆพี่คาเรนชอบต่างจังหวัดชอบป่าไม้อะไรอย่างนี้มากกว่านะฮะ ครับตอนนี้ก็เสร็จงานกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เคลียร์สตางค์กันแล้วนะครับอันนี้ก็มาสวัสดีล่ำลาน้องๆทีมงานแล้วก็น้องๆนักแสดงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปที่ ลานจอดรถนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการทำงาน2วันติดกันของพี่คาเรนนะฮะขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe Like Share แล้วก็กดกระดิ่ง Ring My Bell ไว้ให้ด้วยนะครับมีคลิปอะไรแนวๆนี้ก็จะมาให้ทุกคนได้ชมกันอีกนะครับถ้ายังไม่เบื่อกันไปซะก่อนนะแล้วก็ขอบคุณ Subscriber ใหม่ๆที่เข้ามากด Subscribe ด้วยนะครับอยากจะบอกว่าขอบคุณจริงๆเป็นกำลังใจมากๆนะฮะแล้วก็ จริงๆเนี่ย ถ้าใครดูคลิปพี่คาเรนประจำเนี่ยก็จะรู้ว่า มันไม่ใช่แนวหวือหวาอะไรนะฮะเป็นแนวดูเพลินๆนะครับก็อยากจะคงคอนเซปต์ให้ดูเพลินๆอย่างนี้กันไปตลอดนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับไปละครับสวัสดีครับ